ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MiesniperTV นะครับอ่าเหล่าวิญญาณจารย์ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในเกมถังซาน สามดี หรือว่าสับยุทธวิญญาณจารย์นะครับ โอเค อ่าวันนี้เป็นการอัปเดตเลเวลที่ ห้าสิบ แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาตามหา วงแหวนที่ ห้า ของตัวละครของเรานะครับ มาดูกันเลยว่าจะ หายังไงเนาะอ่ะก่อนอื่นกดเข้ามานะครับ ก็เรามารับของฟรีในกิจกรรมก่อนนะครับ โอเค กดรับของรางวัลก่อนเลย อ่ะอันนี้จะเป็นสายเติมนะครับ จะเป็น สอง อันนะ เป็นโบนัส วี ไอ พี นะครับ เมื่อเราเติมเราจะได้ อ่าไส้กรอกเพิ่ม อ่ะนี่มีกิจกรรมแรกเข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวตอนท้าย เตรียมดูได้เลยว่าผมแลกได้สิ่งของอะไรนะครับ ในกิจกรรมนี้อ่ามีของดีมากเลยนะครับ ก็เป็นอ่าไม่ว่าจะเป็นกระดูกวิญญาณแล้วก็วงแหวนเนาะ อ่าแล้วก็เป็นตัวสุ่มนะครับ อ่ากระดูกวิญญาณมีทั้งหัวมีทั้งแขน อ่าแล้วก็วงแหวน ห้าหมื่น ปีนะครับ ประมาณนี้นะครับ กิจกรรมนี้ อ่าเปิดวงแหวนห้า ห้าอ่าที่ ห้า ของเรานะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนนะครับ ก็ กดมั่วๆไปเหมือนกันนะครับ <laughs> คือว่าผมถือว่าเป็นหมูหนูทดลองให้ก่อนกันแล้วกันนะ อ่ะสำหรับใครที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับ จะกดมั่วเหมือนผมนะ <laughs> โอเค ก็อันนี้ก็เป็นการแรกนะครับ กิจกรรมแรกเนาะ ถ้าเรา ซื้อจากกล่องจด กล่องจดหมายนะครับ หรือว่ากล่องของร้านค้านะครับ มันจะมีขายเนาะให้เราเอาไปแลกนะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับวิธีการตามหาวงแหวนที่ ห้า ของ ตัวละคร วันนี้น่าจะเป็นของสายควบคุมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะมีตารางให้ดูกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอัพตัวละครกันนะครับ อัพให้มันเป็นถึงเลเวลห้าสิบก่อนนะครับ เราเพื่อจะเปิดวงแหวนที่ ห้า ได้เนาะโอเค อัพไปครับ อ่าวันนี้จะเป็นสายควบคุมนะครับ ที่จะสามารถอ่าฟาร์มวงแหวนที่ ห้า ได้นะครับ โอเค กดอัพตัวละครอัพอ่า ตัวละครไปเลยครับ ให้ถึงเวลห้าสิบเนาะ โอเค ไปครับ เอาตัวที่เราปั้นนะครับ ตัวที่เราแบบ ปั้นไว้แล้วนะครับ อ่าก็อัพไปครับ ตัวไหนที่เราไม่ได้ปั้นเราก็ไม่ต้องอัพนะครับ เพราะว่ามันเปลืองทรัพยากรเนาะ <laughs> เออทรัพยากรก็หายากด้วย ถ้าเราปั้นไอไปกดไปผิดตัวอีกก็นะ เรียบร้อยเลยครับ อ่ากดอัพเวลเรียบร้อยครับ อ่าแล้วกดทะลวงนะครับ ทะลวงเปิดวงแหวนที่ห้านะครับอ่าอ่าเออหลงยังไม่สามารถทะลวงได้นะครับ มันต้อง ถึงเลเวลห้าสิบเอ็ดหรือว่าผ่านด่านที่เขากำหนดก่อนเนาะ เราถึงจะทะลวงได้นะครับ โอเค วิธีการทะลวงนะครับแล้วกดที่วงแหวนวิญญาณนะครับแล้วกดอ่าวงแหวนที่ห้าแล้วกดคำว่าทะลวงนะครับมันจะทะลวงให้เนาะอ่ะเรามาตามหาวงแหวนที่ห้าของถังซานย่างเงินครามกันเลยครับใส่ควบคุมเนาะ ก็วันนี้ใครที่มีตัวควบคุมนะครับไม่ว่าจะเป็นหัวอูอ่าหรือว่า อ่าเป็นไอตัวพิษอะตัวกูปอนะครับอ่าหรือว่าถังซานย่างเงินครามนะครับก็เป็นสายควบคุมเนาะ ก็เข้ามาฟาร์มหาวงแหวนที่ห้ากันได้เลยนะครับอ่าผมก็ใช้เซตนี้นะครับเซตเมื่อกี้นะครับ ใครมีถังซานอาวุธลับก็อาจจะ easy ขึ้นมานิดนึงนะครับอ่าโอเค หลงหลง buff เกาะให้เพื่อนนะครับกันตายเนาะโอเคครับ แรกๆก็ไม่ยากนะครับอ่าเห็นไหมมันจะเป็นตัวสีทองๆนะครับเราต้องตีลูกน้องมันให้หมดก่อนนะครับเราถึงจะตีตัวบอสมันง่ายนะครับ โอเค อ่าได้สี่ร้อยปีมานะครับเราคงไม่ได้ใช้เนาะมันน้อยไปนะครับ <laughs> เพราะว่าวงแหวนแรกๆของเราอ่ะเราใช้ห้า ห้าหมื่นปีอ่ะเออวงแหวนที่ห้าใช้ห้าร้อยปีเหรอมันไม่ใช่นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นตัวสีทองเลยนะครับมันเป็นอมตะนะครับเราต้องตีตัวลูกมันข้างๆก่อนเนาะ อ่ะก็อย่าลืมนะครับมันต้องไม่เกินแปด turn นะครับที่มันกำหนดไว้ข้างๆนะครับ อ่า โอเคตายครับ ไป อ่าโอเคได้หกร้อยปีมาครับ ไปตีต่อเลยครับตียาวๆเลยเราจะหาหมื่นปีหรือว่าเราจะไปตามที่เท่าไหร่นะฮะ โอเค อีกยาวไกลนะครับ ลุยต่อครับ อ่ะ แมงมุมตัวเดิมครับ ไป ยิงไปเลยครับ <laughs> หายหมดเลยเออโอ้โหรู้งี้ให้ ให้หลงหลงยิงทีเดียวก็จบแล้วนะแหมไปบงไปบัฟโล่ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ยได้พันห้ามาแล้วครับขยับแล้วเริ่มขยับแล้ว อ่ะ ได้พันห้าละ หาต่อครับ อืมมันใช้สิบแปด ใช้สิบแปดไส้กรอกนะก็เอาเรื่องเหมือนกันนะฮะสิบแปดไส้กรอกเลย ไปไม่เข้าครับนี่เป็นไงล่ะ ตายหมด ยิงครับ ไปเออหลงนี่ไงทีเดียวตาย ก็ถ้ามีถังซานอาวุธลับนะครับง่ายนะครับ ใครที่ยังไม่มีก็ต้องไปตามหาถังซานอาวุธลับก่อนเนาะ มันจะทำให้เราผ่านด่านง่ายกว่าเดิมเยอะนะครับ ไม่แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีถังซานลับไม่ไม่ผ่านอ่าผ่านไม่ได้นะ แต่ควรจะมีนะครับนะในในความคิดของผมนะมันควรจะมีอ่ะ เพราะมันไปได้ทุกด่านนะ โอเคยกเว้น พี วี พี แค่นั้นแหละ อ่ะได้ไหมแล้วครับ สี่พัน ปีขยับมาแล้ว อ่าไปด่านต่อไปเลย ก็อย่าลืมนะครับมันมีตัวกำหนดนะครับว่าห้ามเกินเปิดแปด turn นะครับถ้าเราเกินแปด turn มันจะไม่ผ่านด่านให้เราเนาะ อ่ะ ไป ลุยไปครับอ่ะเออหลงเราเก็บ เรียบ โอเค หกพัน ปีกันแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรา จะดูว่ามันจะ drop หมื่นปีไหมเนาะ ไปลุยต่อครับ ปั๊มโอ้ย เริ่มไม่เข้าแล้ว <laughs> เริ่มไม่เข้าแล้วไป เออ เออ ยิง ไปเจ็ดแล้ว โอ้โห ไม่ แล้วไอ้เอาซื้อขาผมไป เอาผ่านวะเฮ้ย แหม แต่มันไม่เลื่อนด่านให้นะครับมันถึงแค่มาถึงแค่เนี้ย โอเค อ่ะเบิ้ล เออยิงแล้ว โหยิงไม่ลดเลยว่ะ ยิงมันเออเออ <laughs> โอ้ยไม่ตายว่ะ อ่ะโอเค สิบเทิร์นละ โอ้ยไม่เข้า ลูกกฎหมายก็ น่าจะไม่ผ่านนะครับมันเกิน turn แล้วนะ โอเคครับ โอ้ลูกมันมาอีกแล้วอะ ลุยลูกสู้กับลูกมันก็เหนื่อยแล้วเนี่ย <laughs> เออเอาเบิ้ลไอ้โหไม่ไม่เบิ้ลตั้งนานนะ โอเคครับเออหลงเราเรียบร้อย ดอกอะไร ขอหมื่นปีได้ไหมเห็นไหมมันมันจะกากบาทนะครับ อ่าได้แปดพันปีเองนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรากดเคลียร์ด่านเอาก็แล้วกัน แหมเสียดายไม่ผ่านนะครับ อืม เราได้ถึงแค่เวลแปดเองนะครับเอาเรากดเคลียร์เอาอย่างนี้ก็ได้ครับ อ่า ไปเลยครับกดเคลียร์สู้ใหม่ฮะ สู้อีกรอบหนึ่งอ่าหมื่นปี drop มาแล้วโอ้โหคิดว่าจะไม่ได้หมื่นปีนะก็วงแหวนที่ห้าก็ หมื่นปีนะครับผมเนี่ยแล้วก็เราสามารถกดดูตารางได้นะครับว่าวันไหนมันจะ drop อะไรเนาะ ก็มันจะมีตารางบอกอยู่นะครับโอเค วันนี้ก็ตีแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าค่าพลังผมมันไม่แรงนะ เออตีก็ตีไม่แรงละตีไม่ถึงละ ก็ใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวเราไป ใช้ทีหลังนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวทีหลังก็แล้วกันว่าใช้เป็นยังไงบ้างครับวงแหวนที่ห้าของ ถังซานย่าเงินครามนะครับเป็นสายควบคุมเนาะอ่าเป็นเปิดเวลห้าสิบครั้งแรกนะครับวันนี้เนาะ อ่ะใครที่ได้เกินผมก็คอมเมนต์ขิงกันได้นะครับ <laughs> คือ ตียากนิดนึงนะผมว่ามันแอบยากนิดนึงนะ เออ โอเคครับเดี๋ยวผมมาสุ่มอันนี้ให้ดูหน่อยก็แล้วกันเรามีอยู่ยี่สิบสองตั๋วนะครับ อ่ะเดี๋ยวสุ่มให้ทุกคนดูสัก อ่ายี่สิบครั้งก็แล้วกันเออหมดเลยก็ได้นะ โอเคไปสิบใบแรกครับผมเลือกเป็นเอ้าซื้อขานะเพราะว่าผมจะปั้นเอ้าซื้อขาให้มันเป็นสองดาวแดงนะครับเพื่อเปิดใช้ ห้าหมื่น ปีได้เนาะ โอเคไปเลย อ่า เอาซื้อขา มาเถอะลูก เพียง เฮือ สีม่วงหมด ลูกไว้ดูสีม่วงมาสี่อันเลยอะ โอ้โหแล้วไอ้เจ้าอูจีมาทั้งสามอัน อ่ะ แล้วก็พ่อหลงหลงมา โอเค ไปอีกสิบครั้งครับ แม่เสียดายนะ อีกสิบครั้ง ขอให้ออก โอมจงออกมา เพียง ไปครับ เอ้า เกมหลุด โอ้โห เวรกรรม เกมหลุดเฉย โอ้โห ไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้ โอ้โห เรียบร้อย เกมหลุดครับ โอ้โห เราไม่ได้ด้วยนะดูดิ โอ้โห เหลือสองครั้งสุดท้าย ไม่รู้ว่าได้อะไรเมื่อกี้ เกมหลุดเฉย เอาสองครั้งเราสุ่มทีละอันบ้างก็ได้ อ่ะ โอเคครับ อีกใบหนึ่ง เออ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ยี่สิบใบได้เอาซื้อขามาตัวหนึ่งก็โอเค ผมยอมรับได้ <laughs> แหม เสือกหลุดเฉย แหม เด้งบ่อยนะครับช่วงนี้ เพิ่งอัพ ขนาดเพิ่งอัพปะเนี่ย เพิ่งอัพแต่ทำไมถึงเด้งหลุดขนาดนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราไปอัพตัวละครของเราดีกว่า อ่า ได้เอาซื้อขามานะ โอเค กดผิดครับ โทษที <laughs> โอเค ไปครับ เพิ่มดาว แล้วก็กดบวกไปครับ อ่า เอาซื้อขาผมมาเป็นสี่ดาวแล้ว เดี๋ยวผมจะปั้นเป็นสองดาวแดงก็แล้วกัน พรุ่งนี้เออหลงผมจะเป็นสองดาวแรงนะครับ ขาดแค่ อ่า อีกแค่เศษอีกแค่ สี่เศษก็ได้แล้วครับ เป็นสองดาวแดงเนาะ อันนี้ผมจะปั้นเอาซื้อขาต่อเลย อ่ะ ตอนนี้ถังซานย่างกันคามผมก็ได้แค่ดาวแดงเดียวเอง ก็ อ่ะ แล้วก็ไอ้กล่องเมื่อกี้นะครับ เนี่ยผมซื้อมาแล้ว ผมอัดไม่ทันนะครับ ตอนที่ผมซื้อเนาะ ผมซื้อแล้วผมก็เปิดประมาณนี้ เปิดไปเรื่อยๆครับ มันจะขายกล่องที่ประมาณ อ่า แปดสิบบาทมั้งครับเนี่ย กล่องเนี้ย คุ้มอยู่นะ เนี่ย ดูดิ กล่องแปดสิบบาทอะ เอ้ย กล่องแปดสิบเพชรอะ โอ้โห ได้ เอส เอส อาร์ มา โคตรคุ้มเลยนะ ผมว่า คุ้มมากนะ แล้วใครที่แบบได้ เอ่อ อะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็ผมได้ เอส เอส อาร์ นะ มาเปิดกันดูเลยครับว่าจะได้อะไรนะ เออ ขอเป็น เอ่อ ตัวซ้ำได้ไหม โอ้โห ได้เฉินซินครับ ไม่ได้ปั้นเฉินซิน โอ้ยมาถังห้าวหรือมา support ให้ก็ได้นะ แหม แล้วข้ามมาเฉินซินเลยนะ เออ แต่เฉินซินผมตอนนี้สี่ดาวแล้วอะ อืม ถังห้าวผมก็มี เฉินซินผมก็มา เออผมไม่รู้จะปั้นตัวไหนแล้ว แหม โอเคครับ น่าเฉินซินอ่ะ อ่ะ นี่นะครับ ร้านค้าผมที่ผมเข้าไปซื้อมาเนี่ย ผมไปซื้อผิดเนี่ย ผมไปซื้ออันแรกครับ ปกติเราจะซื้ออันที่สองจะคุ้มกว่าประมาณ เก้าร้อย กว่าบาทเนาะ ไอ้เก้าร้อยกว่าเพชรเนาะ อันเนี้ยคุ้ม อย่าไปซื้ออันที่ผมซื้อนะครับ อันแรกอ่ะ อันแปดสิบเนี่ยอย่าไปซื้อนะ มาซื้ออันนี้ดีกว่า อันเก้าร้อยแบบกล่องเหมาอ่ะ มันได้ตั้งยี่สิบกล่องอ่ะ เนี่ย อันเนี้ย โอ้โห ผมว่าพลาดเอง ทุกคนนะครับ ที่คิดจะซื้อครับ ไปซื้อกล่องอันนั้นดีกว่า กล่องข้างๆอ่ะ ไม่ใช่กล่องแปดสิบอ่ะ อ่า แล้วก็เราสามารถนำมาแลก อ่า นี้ได้นะครับ ของรางวัลในนี้ได้เนาะ เหรียญที่เราเคย ที่เราซื้อ มันก็ดีนะครับ มันได้รางวัลสองต่อเนาะ คุ้มครับ ผมมองว่าคุ้มนะ แล้วรางวัล แล้วก็กิจกรรมนี้อยู่ได้แค่วันเดียวนะครับ มัน มันกำหนดอยู่นะครับ ว่าวันเดียวเนาะ อย่าลืมอ่านกันด้วยนะ โอเค ใครที่เข้ามาดูก็ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ อ่า ก็มีวงแหวน ห้าหมื่น เนาะ ตอนนี้วงแหวน ห้าหมื่น ก็ drop เยอะเหมือนกันนะครับ ใน อ่า อ่า สามารถล่าได้ที่ป่าวิญญาณแล้วนะครับ ทุกวันนี้ ใครที่ขึ้นเวล ห้าสิบ แล้ว ก็ สู้ๆครับ ใครที่ยังไม่ถึง เดี๋ยวก็ถึงครับ อ่า อ่ะ โอเคครับ เฉินซินได้มาเมื่อกี้เป็น ห้า ดาวแล้ว จะขึ้นดาวแดงแล้ว <laughs> โอ้โห เออ จะปั้นถังห้าว เฉินซินมา โอ้โห เดี๋ยวก็ปั้น ปั้นเฉินซินไปด้วยเนี่ย เนี่ย แต่ดีครับ วันนี้ได้ เอส เอส อาร์ เฉินซิน แล้วก็ไส้กรอก คุ้มครับ อ่ะ กิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปทำกิจกรรมกันด้วยนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ